ปิดฉากลงอย่างสวยงามสำหรับเวทีประกวดนางงามที่แฟนนางงามต่างรอคอย Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม หรือ เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสาม รอบตัดสิน Final Competition จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สดส่งตรงจาก เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวานพร้อมประกาศเจ้าของมงกุฎในปีนี้ นั่นก็คือ แอน แอนโทเนีย โพซิลจนแฟนนางทั่วทั้งประเทศต่างไล่เรียงเหล่า นางงามแอนและอาจารย์ที่มงลง เอ็ม ยู ที แอน แอนโทเนีย โพซิล Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม สาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก ผู้ฝ่าฟันมีเส้นทางการประกวดมาหลากเวที ตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้เข้าร่วมรายการ The Face Thailand ซีซั่นหนึ่งพร้อมกับผ่านเข้ามาเป็นหนึ่งในลูกทีมของเมนเทอร์พลอย และติดหนึ่งในสิบคนสุดท้ายของรายการ และเจ้าของตำแหน่ง Miss Supranational สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นคนไทยคนแรกที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครอง แอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง จากนางงามเดินสายมานับไม่ถ้วน ตั้งแต่เจ้าของรางวัล Miss Mobile Thailand สองพันสิบแปด และยังเคยได้ตำแหน่งรองอันดับสอง นางสาวถิ่นไทยงามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทั้งยังได้รับฉายานางงามจากกองขยะด้วย รวมถึงเธอยังเป็นนักแสดงของช่อง แปด เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในด้านต่างๆ กระทั่งเข้าไปประกวดบนเวทีโลก Miss Universe สองพันยี่สิบสอง ได้ติดหนึ่งใน สิบหก คนสุดท้าย และได้รับรางวัล Leadership Award Impact Wave Winner หรือรางวัลผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจยอดเยี่ยม แอนชิลี สกอตเคมมิส หรือแอนชายี่สกอตเคมมิส Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย มีความสามารถโดดเด่นทางด้านกีฬา เป็นถึงกัปตันทีมวอลเลย์บอลในระหว่างเรียน และจบปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์สาขาสังคมวิทยา จากมหาวิทยาลัยในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และมีอาชีพเป็นนางแบบ curve model ซึ่งขณะที่เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ได้พบคอนเซปต์ Real Size Beauty จนทุกคนต่างตระหนักในเรื่องนี้ อแมนด้า ออบดัม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เป็นลูกครึ่งไทยแคนาดาดัสและเชื้อสายจีน จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโตรอนโตประเทศแคนาดาสาขาเศรษฐศาสตร์และการบริหารธุรกิจและการจัดการ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เคยประกวด Miss Thailand World สองพันสิบห้า และผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย ตามด้วยการประกวด Miss Grand ภูเก็ต สองพันสิบหก ได้รางวัลชนะเลิศและ Miss Grand Thailand ผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายและอีกหนึ่งเวที Miss Tourism Metropolitan International ได้รางวัลชนะเลิศมาเช่นกันก่อนจะเข้าสู่ สิบ คนสุดท้าย บนเวทีระดับโลก Miss Universe สองพันยี่สิบ